สวัสดีวันอาทิตย์ ที่ 30 เมษายน 2566 เป็นวันสิ้น เดือนนะครับ วันนี้ก็มาทานข้าวเที่ยงก็บ่ายแล้วนะ มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้มีเมนูอะไรไปดูกัน โอ้ ถ้วยเบอร์เริ่มเลยอะไรไม่รู้นะ อ๋อ ต้มไก่นะสดน้ำร้อนๆนะครับ มา มี ผัดกะเพราไก่ ส้มตำ น่ากินไหมครับ มีหน่อไม้ ครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ มีฝรั่งด้วยนะ กินข้าวแล้วก็กินผลไม้เนาะข้าวหวาน ไปครับกินด้วยกันครับ นี่แหละส้มตำ ส้มตำหรือว่าตำบักฮุง ตำหน่อไม้เนาะ วันหยุดวันหยุด ตื่นมาหิวก็กินข้าวนะครับก็พักผ่อนกันเนาะ พรุ่งนี้ลุยงานกันต่อ ยังไงก็สู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับฝากใจให้กันนะสนับสนุนกันเนาะสร้างรายได้นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับสวัสดีครับ